มาพบกับแฟนนายแล้วกัน แต่แฟนนายเขาบอกว่าเตรียมทนายมาด้วย
ครับผม
ทนายช่างแอร์ ทนายช่างแอร์เหมือนกันแต่อันนี้ช่างแอร์
ทนาย ช่างแอร์
ปลอมนี่ช่างแอร์ตัวแท้
ใช่ครับ
เดี๋ยวเปิดตัวแฟนคุณมาได้เลยครับผม คุณขันครับผมมาแล้วครับผมเชิญนั่งครับ
เข้ามาได้เลยครับเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเชิญนั่ง เชิญนั่งเลยครับคุณขัน
เดินนั่ง
เชิญได้ครับผม คุณกีตาร์
คุณนิต้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออ
สวยมากเลยอะ
สีแดงที่อยู่ในตัวนี้ ไหนไหนยืนขึ้น
ยืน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 
ยืนขึ้นนี้ จำได้ไหม
ใช่ค่ะ ผมซื้อกับแฟนผมเมื่อสองสามวันห้าร้อยกว่ามันมีสองครึ่งอยู่ด้วยกันครับ มีถุงด้วย
มีถุงด้วย
ใช่
แล้วเขาเคยให้คุณใส่ไหม
อ่า
ใช่
ใส่วันหนึ่งครับ
ใส่วันหนึ่ง
อ่า
วันนั้นเราตั้งใจใส่หรือว่าใส่ผิด
ใส่น่าจะตั้งใจนะเนี่ยเพราะว่าเขาแล้วเขาก็เอาไปซักเขากลัวผมใส่ค่ะ แล้ว What? พรุ่งนี้มาไม่เห็น
แล้ว แล้วช่วงหลังเขาก็ไม่เคยให้เราใส่อีกเลยไม่ให้เราแตะเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้เราฟ้องเรากลับได้นะ
ใช่
ทนายว่าไง
ใช่
ฟ้องกลับเลยไหม
ฟ้องกลับเลยผมว่า เพราะว่าใส่แค่ครั้งเดียวนอก
อืม
อ่า
นั้นน่ะแฟนเอาไปทำอะไรไม่รู้
ใช่ เอาไป เพราะว่าเขาเอาไปร่วมให้คนนี้ใส่มันไม่ได้แล้วครับ
อ่า
เพราะว่า
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคนนี้เขาขโมยไป
อ่า
ทนายคิดว่าทนายคิดเหมือนผมไหมว่าคู่นี้แอบคบกัน แล้วก็ใส่ เวลาร่วมรักกันเสร็จแล้วอยาก
อ๋อ
คุณ
สลับกันผิดผมว่า
คุณฟ้องเขาหมดตัวได้เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ผมจะฟ้องเขาหมดตูดหมดตัวใช่
เอาให้ถึงที่สุดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เอาทั้งที่สุด
ค่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วผมซักผมตากไว้ราวตากผ้าแต่ตั้งแอร์คนนี้เขามาลักเอาไป
เลย ไม่ใช่วันนั้นใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราถามผู้ผู้ผู้เห็นผู้ส่อง
วันนั้น
ว่าคนนี้เขาเห็นอยู่ว่า
วันนั้นใช่ไหม
อ๋อ
เขานอนอยู่ห้องเดียวกันไหมที่กางเกงไหนหรือว่าเขาตากอยู่บนราวตากผ้าเดี๋ยวให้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 เขาเล่าให้ฟังเลยครับผมอ่ะวันนั้นเหตุการณ์เป็นไงครับผม
อ๋อ
อ๋อวันนั้นผมเห็น ไอ้นี่เอาไปตากเอาไปซักแล้วเอาไปตาก
นอน นอนด้วยกันนอนด้วยกัน
อ่า
แต่ไอ้นี่มัน
ที่มันจะ
เออแต่คนนี้ลักขโมยไป
อืม
อย่าซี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 
ขโมยเอาไป
ใช่ขโมยไป
เออ
เอาไปใส่
ไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่
แต่เขาไม่ได้นอนด้วยกันใช่ไหมโดนกล่าวหาใช่ไหม
โดนกล่าวหาครับ
โดนกล่าวหาใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ผมโดนกล่าวหาเต็มเต็ม
โดนโดนกล่าวหา
อ่า
เลย
ฝั่งนี้มีหลักฐานมีอะไรไหมครับผม
ผมมีครับวันนั้นอ่ะ
อ่า
ไอ้กีตาร์แฟนน้องขันอ่ะเขาจ้างช่างแอร์ตัวปลอมนี่ไปซไปซ่อมแอร์ไง
เออ ไปซ่อมแอร์
อ้าว
ใช่เดี๋ยว อยู่ลิ้นชัก
ลิ้นสางเนอะ
ใช่เขา
ไม่ใช่
เออ
ไปพ่นอุปกรณ์ใช่ใช่
แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เออ
ไม่ใช่แล้ว
อ่า เดี๋ยวขอดูหลักฐานนะผมเดี๋ยวหลักฐานขึ้นหน้าจอให้ดูเลยครับผมว่า วันนั้นหายไปได้อย่างไรราวตากผ้าหรือว่าในห้องนะครับผมหายไปตรงไหนนะครับผมขึ้นภาพให้ดูครับผม เห็นไหมครับผม เนี่ย มีช่างแอร์กำลังซ่อมแอร์อยู่นะครับผม แต่ เหมือนเขา ลุกลนนะครับผมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมลุกลนอยู่
แบบร้อนในครับร้อน
ช่างแอร์เขาหยิบ ใส่เนี่ย น่าจะร่วมรักกันอยู่แน่ๆเลยเห็นหลักฐานไหมครับผม คุณติดกล้องวงจรอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ติดกล้องวงจรเรียบร้อย คุณเรียบร้อยเกมแล้วครับผม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อ่า มีอะไรจะกล่าวหาไหมคลิปชัดเจนแบบนี้นะครับผม
ว่าคุณได้อันนี้กันไหมคุณสองคนเนี่ย
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มีความสัมพันธ์อะไรกันไหม
เออ
ไม่ได้ครับพูดแต่โอ้
เนี่ยเขาหันหน้าออกอย่างนี้อ่ะ
เออครับ
เออ
ทนายทนาย
เออเออ
น่าจะใช่แล้วพิรุธไง
น่าจะใช่แล้วมีความพิรุธ
มีพิรุธ
มีพิรุธใช่ใช่
อ่า หลักฐานเดี๋ยวไปดูหลักฐานชิ้นที่สองเลยดีกว่าครับผม ว่าตอนเขาออกจากห้อง อ่า
ครับผม
ใช่
เดี๋ยวไปดูต่อไปครับผม ดูเห็นไหมครับผมเขาเดินออกมา
ตุน
เห็นไหมเห็นไหมแบบเหมือนเขาต้องทำอะไรกันสักอย่างนี่แหละแน่ๆเลย อย่างนี้ คดีเราแบบชนะเกินครึ่งเลยนะ
เอาออกกันนะผมร้อน
ใช่ครับ
ชนะเกินครึ่งเลย วันนี้ก็ปิดคดีไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผม ก็เดี๋ยวตำรวจล็อกตัวไปเลย ตำรวจล็อกตัวสองคนนี้ไปเลยครับผม ไปเลยครับผม
ล็อกดิ
อันนี้ครับผม
เออ
ปีอย่างนี้
ห้าปีครับ
ห้า
ห้าปี
เดี๋ยวจะ
ปี
ห้าปีใช่ไหม
เดี๋ยวจะลดคดีให้ครับผม
อ่า อันนี้กี่ปีครับผม
ถ้าไม่ใช่ค่ะ ถ้าส่งกางเกง
ปีครึ่ง
คนนี้สามปีครับผม
สามปี
เออ
อันนี้
เรียบร้อยเขานะ
คนนี้
แล้วคุณจะลดหย่อนคดี อันนี้ให้เขาไหม
ถ้าให้ถ้าแฟนผมอ่ะ เอากางเกงฮะคืนให้เขาน่ะ ผมจะลดจะลดให้อยู่ค่ะ
อืมแล้ว
คืนค่ะ
คืน
โอเคค่ะ
อ้าว อ้าว
อะไรอะไรอะไร
เป็นเมีย
เออเริ่มแล้ว
เรียบร้อย ล็อกเลย
ล็อกล็อก
เออ
ล็อกเลยประเด็นเริ่มเข้า
จบ
สวัสดีครับพ่อใหญ่
สรุปสรุป
ครับผม
วันนี้จังมา
เอาพี่
ไปครับโทรศัพท์
สรุปมาเรื่องนี้ได้ไงวะ เดี๋ยวต้องไปถ่ายตอนไอ้นี่อยู่ช่องแอร์